สวัสดีค่ะมาพบกับเราในช่องพังอรทัยนะคะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะในคลิปนี้นะคะ ในคลิปนี้ก็จะ มานะคะการมาร่วมนะคะ Happy Birthday นะคะบ้าน น้องลักกี้น้องแฮปปี้นะคะเป็น Happy Birthday ให้กับน้องลักกี้สุดสวยนะคะ สาวสวยนะคะ อิงสวยตอนนี้ก็พี่อรทัยก็กำลังนะคะเดินทางมานะ กำลังเดินทางมานะคะ กำลังเดินทางมานะคะยังไม่ถึงนะคะแม่คนมุ่งหน้ามาก่อนนะคะขับรถมุ่งหน้ามาก่อนตอนนี้ พลายทองคำนะคะพลายทองคำมาแล้วนะคะพลายทองคำมาแล้ว <laughs> ลุงจะเอาก่อนบ่ วันนี้เขามีแบบ จับฉลากด้วยนะคะนี่นะคะอันนี้จะเป็นโต๊ะอาหารน้องช้างนะคะโต๊ะอาหารน้องช้างของเรานะคะ นี่นะคะนี่ น้องช้างก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะแต่ว่าพี่อรทัยนี้ก็เดินมานะคะเชือกเดียวนะคะบ้านอยู่ไกลนะคะบ้านอยู่ไกลอันนี้ก็ เป็นโต๊ะนะคะโต๊ะ โต๊ะผลไม้นะคะโต๊ะผลไม้ของเรานะคะให้แม่ มีรางวัลด้วยนะ มีรางวัลด้วยนะคะมีรางวัลด้วยโอ้ยโด
ที่จับจ้องจับตามองมากนะคะ
นี่ แม่ค้อนจับตามองแล้วเด้อ
มีทั้ง ทุกอย่างนี่รางวัลใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะขอบอกเลยป้า
ป้า ด เนาะ
เอา
ดว่า
โอ
จากเครื่องแล้วค่ะ
แม่ควร ร้อบที่แล้วก็มาบ่ได้เด้รอบที่แล้วติดต่อสัญญานะคะรอบที่แล้วก็คืออรไทย
เนาะ ใช่วันนี้เรา
ติดต่อสัญญา รอบ
<laughs>
วันนี้จ้องอะไรคะ
นี้ ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือ
อุ๊ยดูก็จ้องของใหญ่ๆไงยาย <laughs>
สวัสดีค่ะสวัสดี
นี่นะคะนี่นะคะ
ค่ะนะคะ
โอ
ยายอยากให้ได้ทุกคนนะคะ
้ ค่ะขอบคุณค่ะโอ้ย
ก่อนที่ลาคำแพงกินก่อนมา
ไทยนู่นบุญครองนะคะพายบุญครองมา
อันนี้คืออะไรไมโครเวฟบ่
ไมโครเวฟ
5 เชือก
โอ้โห
พัดลมกระทะหมูกระทะอะไรนะ หม้อกับหมูกระทะแล้วก็
ไม่มีเวลามาดูเลยแต่ยัง
มีสองเครื่อง หม้อหุงข้าว
หนูจ้องอันใหญ่ๆเด้อยายเด้อ <laughs> นี่ก็จะมี พวกขนมเนาะขนม
จ้า
ได้นะคะหรือว่า
เอาเลยค่ะใส่เครื่องเลย
แล้วก็ผัดไทยนะคะ
กินรองท้องก่อนนะคะมาก่อนได้ก่อน
ผัดไทยอู้
อุ้ยลืมน้ำส้มให้พ่อ
ดู ผัดไทยนะคะผัดไทยเป็น
อันนี้น้ำส้ม เอาแต่พริกลืมเอาน้ำส้มให้ผัดไทยกุ้งสดค่ะจ้า
กุ้งอู้ กุ้งสด น่าอร่อยมากเลยนะคะ
ชิมเลยค่ะ
ตอนนี้แม่คอนมาก่อนลูกสาวเด้อนี่ลูกสาวกำลังเดินมานะคะกำลังเดินมา น่าจะเดินถึงบ้านน้องอึ่งแล้วแหละ
ใส่น้ำส้มไหม
ร่วมกัน
<laughs> น่าจะเดินมาถึงบ้านน้องอึ่งแล้วค่ะ
อันนี้ไหน้ำตาลคะ
สุขภาพแข็งแรงนะหญิง
มาไหม
นี่นะคะนี่
สู้ไม่จมนะ
นี่น้ำตาลนี่ก็ได้ใส่นี่ก็ได้นี่อันนี้เลย
สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
คุณพร
ค่ะใส่หมดแล้วแต่เผื่อจะเผ็ด
<laughs>
คนทางช่องแฟนเพจและทางช่อง YouTube น้องลักกี้สาวน้อยแสนเฟิร์มทุกคนทุกท่านเลยนะคะ
นะคะ นี่นะคะ
ขาว
ฮะ
ไหนลักกี้อยู่
เดี๋ยวเอาไว้น้ำลังก่อนกันได้เดี๋ยวค่อยเอาอาบน้ำเลย
ไปนั่งกินก็ได้คุณ อาบน้ำใส่ชุดเลยละใส่พอได้ให้ปูอาบน้ำใส่ชุดเลย
ดูค่ะดู น้องช้างก็มากันเยอะแล้วนะคะแม่ๆน้องช้างก็มากันเยอะแล้วนะคะ
เออใส่อยู่คนละ
ใส่
นี่นะคะ
บ้านเรานั่นแหละ
นี่นะคะ
ใส่ตรงกระท่อมมาละ
ใครหิวข้าวนะมาก่อนเลยผัดไทยแต่เช้าเลยนะคะ
ไม่ยกวางทำไม เขายังไป
แต่เช้าเลย
ดาวเจ้าอ่ะกินมาละ
จ้า ตอนนี้มาถึงกันแล้วนะคะน้องอทัยเดินทางมาถึงแล้วนะคะทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะน้องอทัยก็ เดินทางน่าจะเดินทางมานะคะน่าจะไปหยุดที่บ้านน้องอึ่งนะคะแล้วก็เดินมาพร้อมครอบครัวน้องอึ่งนะคะเดินมาพร้อมครอบครัวน้องอึ่งเลยนะจ๊ะนี่ น้องช้างก็ มีกันมาหลายเชือกนะคะหลายเชือกเลยงานนี้นะคะมากันหลายเชือกมากๆเลยนะคะนี่ อยู่น้องอทัย นู่น <laughs> ก็น้องอทัย น้องอทัยก็ไม่ค่อยจะนิ่งเท่าไหร่นะคะเห็นเพื่อนเยอะ ไม่ค่อยจะนิ่งนะคะแม่ๆไม่ค่อยจะนิ่งกันเท่าไหร่นะ <laughs> ก็จะมีพายเนาะช้างพายก็จะมากันหลายเชือกอยู่เนาะแม่ๆค่ะนี่นะคะตามที่เห็นกันเนาะนี่ก็พายทองคำแล้วก็ โอ้พาย อาแก้วก็มานะคะพายอาแก้วก็มาด้วยงานนี้นะคะนี่ ก็มากันเยอะอยู่นะคะ อันฝั่งนู้นก็น่าจะ เป็นช้างงามเหมือนกันนะคะ งานนี้เขาก็มีการจับฉลากด้วยนะคะแม่ๆจับฉลากรางวัลใหญ่นะคะก็จะมีเป็นพวกหม้อเนื้อย่างนะคะหมูกระทะนะคะแล้วก็ ไมโครเวฟอะไรประมาณนี้เนาะแม่ๆค่ะก็จะมีรางวัลใหญ่ๆกันเยอะเลยนะคะแม่ๆรางวัลใหญ่ๆกันเยอะเลยนะคะก็จะมีมากันหลายเชือกมากๆเลยนะคะในวันนี้นะคะทุกท่านค่ะ อยู่น้องอรทัย <laughs> น้องอรทัยยังไม่นิ่งนะคะยังไม่นิ่งค่ะแม่ๆค่ะยังไม่นิ่งนะคะ น้องอรทัยก็เดินมาพร้อมกับครอบครัวน้องอึ่งอ่างนะคะเดินมากับครอบครัวน้องอึ่งอ่างนะคะ ตอนนี้ก็น้อง เจ้าของงานวันเกิดน่าจะแต่งตัวอยู่นะคะน่าจะแต่งตัวอยู่นะคะแต่ แม่คอนก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า น้องช้างมาด้วยกันทั้งหมดกี่เชือกนะคะมาด้วยกันทั้งหมดกี่เชือกนะคะแม่ๆตอนนี้ก็ มากันเยอะแล้วนะคะเยอะแล้ว <laughs> ป้าเอาแล้วป้ากินแล้วนี่ <laughs> นี่นะคะก็มากันเยอะเลยนะคะนี่แม่ๆ ดูครอบครัวน้องอึ่งนะคะมากันหมดเลยนะคะครอบครัวน้องอึ่ง ครอบครัวน้องอึ่งน้องนำโชคมากันหมดเลยค่ะ <laughs> ยกครอบครัวมานะคะแม่ๆยกครอบครัวมานะคะน้องอรทัยก็ ฝั่งทาง บ้านเราก็น่าจะมีน้องอรทัยหรือเปล่าเชือกเดียวหรือเปล่าเดินมา <laughs> มาร่วมงานนี้นะคะ วันเกิดรอบที่แล้วเนาะของบ้านน้องลัคกี้นะคะแม่ๆก็น้องอรทัยนะคะติดต่อสัญญานะคะติดต่อสัญญาก็ติดต่อสัญญาตรวจสุขภาพน้องช้างก็เลยไม่ได้มานะคะไม่ได้มา บรรยากาศก็จะเป็นแบบชายทุ่งชายทุ่งนะคะรอบนี้น้องอรทัยไม่พลาดนะคะรอบนี้น้องอรทัยไม่พลาดนะคะเจ้าภาพบอกว่ารอบนี้รอบที่แล้วน้องอรทัยพลาดนะคะแต่ว่ารอบนี้น้องอรทัยไม่พลาดนะคะเจ้าภาพบอกนะคะ <laughs> นี่ก็จะเป็นบ้านเจ้าภาพนะคะแม่ๆฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านเจ้าภาพนะคะบ้านเจ้าภาพงานวันเกิดในวันนี้นะคะฝั่งนู้นนะคะตอนนี้ก็รอน้องลัคกี้นะคะแล้วครอบครัวน้องลัคกี้นะคะแต่งตัวนะคะแต่งตัว แต่งตัวพร้อมมานะคะพร้อมมางานในงานนี้นะคะแม่ๆ <laughs> นี่นะคะ <coughs> อันนี้แม่กรก็มาลงคลิปให้ทำคลิปให้ก่อนเนอะแม่ๆค่ะทำคลิปให้ก่อนนะคะทุกท่านค่ะ <laughs> โอ้ดูหนุ่มเยอะหนุ่มเยอะพี่อรทัยบอก พี่อรทัยว่าหนุ่มเยอะมากเลยทุกท่านค่ะหนุ่มเยอะมากเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะ <laughs> นี่นะคะ นี่มากันเยอะแล้วนะคะทุกท่านค่ะมากันเยอะแล้วนะคะ <laughs> ดูควันเขาเรียกแบบเขาเรียกอะไรกันอะเขาเรียกอะไรกันเนาะนี่ <laughs> เขาเรียกอะไรกันนะคะแม่ๆ <laughs> ดูนะคะดู <laughs> ไงก็มากันเยอะอยู่นะคะแม่ๆก็ประมาณน่าจะประมาณ10เชือกได้ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10กว่าเชือกนะคะ10กว่าเชือกได้แล้วณตอนนี้นะคะแม่ๆ10กว่าเชือกได้แล้วนะคะณตอนนี้ค่ะ ดู <laughs> ก็จะมากันแบบไม่ได้แต่งตัวแต่งอะไรกันนะคะทุกท่านค่ะ มาแบบชิลๆกันเลยนะคะในงานนี้นะคะมาแบบชิลๆกันนะคะทุกท่านค่ะ มาแบบชิลๆกันนะคะในงานนี้ <laughs> เราไม่ได้มาอะไรกันแบบ สวยหล่อนะคะไม่ได้แต่งสวยแต่งหล่อกันนะคะแม่ๆงานนี้ก็มาแบบ สบายๆนะคะแบบชิลๆกันนะคะแบบชิลๆกันนะคะทุกท่านค่ะ แบบชิลๆกัน ป้าเอาแล้ว จ้าป้ากินแล้วป้ากินไม่ได้หลายดอก <laughs> ก็ไว้ละเนาะ ป้ามาก่อนป้าก็กินก่อนละเนาะ <laughs> นี่นะคะแม่ๆนี่ค่ะ แม่คอนก็ ไม่ค่อยสบายเนาะแม่ๆแต่ว่า ก็มาตามลูกสาวมานะคะทำคลิปนะคะให้กับ แม่ๆนะคะได้เข้ามาชมกันนะคะเพื่อจะได้ แม่ๆจะได้มีคลิปเนาะให้แม่ๆได้เข้ามาชมกันเนาะแม่ๆค่ะก็ อาจจะ ก็ตามน้องอไทยมานะคะเพื่อทำคลิปให้กับแม่ๆนะคะ แม่ๆจะได้ ไม่ทิ้งเนาะไม่ทิ้งกันเนาะแม่ๆค่ะ แม่ๆจะได้ไม่ลืมน้องอไทยเนาะก็มาทำคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้เข้ามารับชมกันนะคะ พอดีแม่คอนก็ไม่สบายตั้งแต่เมื่อวานเนาะแต่เมื่อวานแต่ก็ตอนนี้ก็ทานยานะคะไป หาหมอได้ยามาเนาะได้ยามาแล้วก็ทานก็อาการก็เริ่มดีขึ้นนิดนึงนิดนึงนะคะนิดนึงแต่ว่าวันนี้ก็มีอาการเหมือนระคายเคืองคอเหมือนจะไอนะคะเหมือนจะมีไอมานะคะแต่ว่าไข้ก็ ลดลงนิดนึงแต่ว่าช่วงกลางคืนน่ะจะมีไข้หนาวสั่นนะคะทุกท่านค่ะก็ ไม่เป็นไรเนาะก็แม่คอนก็ ตอนนี้ก็ มา ถ่ายคลิปนะคะให้กับแม่ๆได้ชมกันได้อยู่เนาะแม่ๆค่ะเพื่อ ให้หายคิดถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะเพื่อให้หายคิดถึงคุณพ่อคุณแม่กันนะโอเคนะคะแม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับน้องไทยของเรากันเยอะๆด้วยนะคะ1ไลค์ก็คือ1กำลังแรงใจนะคะให้กับครอบครัวเรานะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ